อ๋อก็ดีขึ้นเลยครับ
นะ
ครั้งแรกก็ดีขึ้นเลย
อืมอืม
ก็ รู้สึกโล่ง โล่งแล้วก็ไม่ปวดละ
อืม
มันหายได้โดย สิบ นาที สิบห้า นาที ทั้งทั้งที่เป็นมาเป็นเดือนเป็นสองเดือนบางคนเป็นปี แต่มาหายได้โดยใช้ระยะเวลา สิบ นาทีบ้างครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันโอ้โหมันมันมันสุดวิเศษเลยนะคะ
ผมได้บำบัดมาครั้งแรกนะครับ รู้สึกว่าได้ผลนะครับนะอันนี้ผมไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ชมหรือเยินยอหมอนะ
แต่วันแรกที่ทดลอง เป็นประมาณห้าชั่วโมงที่หมอ หมอ
แก้อาการ
แก้อาการปวดให้ อาการวันนั้น หลังจากห้าชั่วโมงไป อาการที่ว่าเคยย่างบ่ได้ เคยย่างแบบลากขา จะย่างแบบปกติเลย ตกตะลึงว่าเอ้าเป็นไปได้เป็นความจริงบ่หรือว่าฝัน แต่ว่ามันก็เป็นความจริงที่ว่าเฮาย่างได้
ตอนนี้ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจากที่เดินกระเพกมาเมื่อเช้า
ครับ
ก็คือดีขึ้นคือนอนได้ค่ะเด็กชักคือนอนหลับได้
ครับ
แต่ก่อนจากหลังจากที่นอนไม่หลับไม่ได้มันประมาณสี่ห้าวันนะคะ
สี่ห้าวัน
ก็คือเมื่อคืนนั้นก็นอนหลับได้
นอนหลับเลย
รู้สึกโล่งแล้วก็เบา
เบา
เบาขึ้นนะคะโล่งขึ้นก็อาการที่เป็นปวดหัวไมเกรนที่ว่าคุณหมอบอกว่าเป็นไมเกรนก็กินยามาตลอดก็ไม่ไม่ดีขึ้นก็ หายค่ะ อาการไมเกรนหายเลยค่ะ
หายเลยนะฮะ
ค่ะ
คิดว่าชีวิตตัวเองจะได้ได้มาเจออ่าอ่าคนผู้ที่รักษาได้
ไม่เคยคิดค่ะไม่เคยคิดว่าจะมีใครที่สามารถรักษาตัวเองได้ เพราะว่า ทุกทุกหมอทุก ทุกที่ทำมาหมดแล้วก็คือนวดก็เขาก็ไม่ไม่ถึงอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ดังใจไม่ถึงจุดที่เราเป็นแต่คุณหมอนี่โดนหมดโดนที่ว่าเออ ตามที่ใจเราอยากตามที่ใจเราอยากอยากจะให้แก้ไขว่าต้องแก้แบบรีดเอาออกออกไปแบบนี้ คุณหมอทำได้ ทำได้เหมือนที่ใจต้องการค่ะ
ที่เห็นเด่นชัดที่สุดคืออะไร
แบบตอนนี้แบบรู้สึกดีขึ้นอ่ะเข่าก็แบบงอได้แล้วก็เดินได้แล้วก็วิ่งเหยาะๆได้เลยค่ะ
วิ่งได้เลยนะครับฟังนะครับว่าวิ่งวิ่งเนี้ย
วิ่งเหยาะๆได้เลย
วิ่งได้เลยนะครับแต่ก่อนวิ่งได้ไหม
ไม่ได้เลยเดินก็จะจะล้มอ่ะแบบกระเตะอย่างเดียวอ่ะ
แต่ก่อนงอเข่าได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
นะครับ
ค่ะตอนนี้งอได้แล้วก็เดินยกได้สูงๆค่ะ
สูงได้
ค่ะค่ะ
นะครับเราแก้ไขให้คุณยายแล้วนะครับตอนนี้อาการดีขึ้นทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้กี่เปอร์เซ็นต์
เยอะเลยจ้ะ
เยอะ
ตอบมาจ้ะ
เยอะมากเลยถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหม
ให้ร้อยเลยจ้ะ
ให้ร้อยเลยนะครับ วันนี้ ดีใจไหมครับกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง
ดีใจครับเปลี่ยนดีใจอ่ะ
ชีวิตใหม่เป็นไง
ชีวิตใหม่ดีขึ้นนะ
ชีวิตใหม่
ดีขึ้นมากกัน
ดีขึ้นมากเลยนะ
เรามาบำบัดแล้วการเปลี่ยนแปลงคือตอนแรกไม่สามารถที่จะยกแขนขึ้นหรือว่าปวดผมแค่เข้าอย่างนี้มันจะปวดแต่ตอนนี้ผมสามารถยกได้เลยเนี่ยไม่มีการอาการปวดเลยครับเนี่ย คือมันแตกมันแตกต่างกับ เราฟ้ากับดินห้านาทีไงครับมันไม่อยากจะเชื่อไง
อาการปัญหาสุขภาพนะครับที่มีปัญหาอยู่เนี่ยคืออะไรครับ
มันปวดหัวไหล่ยกไม่ขึ้นครับมันแล้วมันปวดแขนปวดช่วงยกแขน ไม่ขึ้นนะครับ
ใช้เวลาแก้ไขกันเมื่อกี้นี้เกือบสิบนาทีนะครับสิบนาทีได้นะครับผลที่เห็นเด่นชัดณตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ดีแล้วหายดีแล้วครับ
หลังได้รับการเข้าสู่โครงการนี้แล้วลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับเราแก้ไขเรื่องภาวะอาการปวดเข่ามานะฮะให้กับคุณป้านะครับทีนี้นะครับผลตอบรับของสัญญาณที่ชัดเจนเลยว่าเมื่อปลดล็อกไปแล้วเนี่ยครับอาการที่แสดงขึ้นมาคืออะไร
อืมดีมากเลยค่ะ
ก็ดีดีขึ้นครับเบา ก็ตรงตรงบ่านี่เบาเบากว่าเดิมฮะ ครับเบากว่าก่อนที่มามันมันเหมือนมันปวดมากครับ
ปวดมาก
ครับ
นะครับ ครับนะแล้วหลังวันนี้นะครับหลังจากวันนี้ที่ได้รับการแก้ไขออกไปแล้วเนี่ยอาการเสียวยังคงอยู่ไหม
ตอนนี้ก็เบาเนี่ยไม่ค่อยเสียว
ครับเบาแล้ว นะครับไม่เสียวเลยนะฮะนะครับแก้อาการแล้วเนี่ยนะครับได้เห็นภาวะการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
รู้สึกมันเบาแขนมากๆเลยค่ะเวลาเรายก เราเรากำมือเราคลายกล้ามเนื้อของตัวเองขยับแขนนะคะรู้สึกมันเบาเบาตัวขึ้น
เป็นร้อยเลย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นคือภาวะอาการสัญญาณหายขาดไปนะครับสามารถนอนได้เป็นปกติแล้วนะครับนอนตะแคงไม่ต้องเป็นห่วงเพราะปกตินอนตะแคงได้อยู่แล้วนะครับณวันนี้นะครับเวลานี้นะครับการเปลี่ยนแปลงโดยทั้งหมดในร่างกายนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เป็นรอยเลยปวดเบาปวดเนี้ย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เบาเลยอะ
สวัสดีค่ะชื่อเช้าเหมือนอินค่ะ เอ่อได้มา รับการรักษา กับคุณหมอภูมิรวิชญ์ เนื่องจากอาการข้อเข่าเสื่อม จากหมอแพทย์แพทย์แผนปัจจุบัน วินิจฉัย มามารับการรักษาครั้งแรก จากคุณหมอรู้สึกอาการที่เป็นอยู่ ดีขึ้น ครั้งแรกก็เห็นรู้สึกว่าเห็นผลเลยว่าดีขึ้นจริง
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะขอสัมภาษณ์คุณหมอภูมินะคะคือจะทราบอยากทราบว่าความรู้สึกที่คุณหมอภูมิได้รับรางวัลผู้รักษาดีเด่นเนี่ยคุณหมอรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ก็เป็นเกียรติประวัตินะครับ ก็รู้สึกดีใจ กับเรื่องราวของเราได้สร้างสมมา จากการวิจัยเรื่องของการทำงานผมเนี่ยมันทำมาเกือบยี่สิบปีนะครับ และผลที่ได้ตอบรับออกมาเนี่ยนะครับการศึกษาของเราเนี่ยสามารถช่วย ภาวะของคนป่วยนะครับภาวะเรื่องของคนเขาเรียกว่า ทุกข์ทรมานนะครับ ในร่างกายนะครับโดยเฉพาะเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นปลายประสาทนะครับเรื่องของภาวะแขนขาอ่อนแรงนะครับเราก็มีโครงการช่วยเหลือ ผู้ยากจนที่เขาไร้ค่ารักษาพยาบาลจริงๆนะครับโครงการนี้ช่วยเหลือฟรีทั่วประเทศและรวมถึง พระสงฆ์ที่ เกิดการอาพาธ กับเรื่องของภาวะการปวดในร่างกายไม่ว่าจะเป็นการปวดเข่านะครับปวดเข่าอัมพฤกษ์อัมพาตแขนขาอ่อนแรงนะครับเพราะโรคเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับประชาชนทุกคน นะครับไม่เว้นแต่หญิงหรือชาย นะครับวันนี้ก็ รางวัลที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้เห็นคุณค่าของการทำงานของของของผมณวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากนะครับที่ให้ให้ให้เกียรติขึ้นรับรางวัล ในในในวันนี้นะครับ